โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่ากลายเป็นปรากฏการณ์เลยครับ สุภโชคสารชาติ comeback ตัวจริงครับ ซัปโปโรโดนออกนำก่อน แต่ว่าแซงชนะพลิกนรกได้แบบเหลือจะเชื่อแถมมีส่วนร่วมจังหวะทำประตูสำคัญของเกมครับ เกิดอะไรขึ้นมาดูกันครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่คอนซาโดเลซัปโปโรเปิดบ้านรับการมาเยือนของโทยามะ แล้วผมเองรู้สึกได้เลยว่าเกมนี้ เริ่มดูฟุตบอลแบบมีความสุขมากๆนะครับไม่ใช่เพราะว่าสุภโชคสารชาติ comeback กลับมาเป็นตัวจริงในรอบหลายนัดนะเพราะว่าเรารู้เราทราบอยู่แล้วว่าสุภโชคเนี่ยมีอาการกล้ามเนื้อตึงนะครับก่อนหน้านี้ก็เลยมีชื่อเป็นตัวสำรองบางทีก็หลุดทั้งไม่มีชื่อตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองแต่เกมนี้น่าสนใจเพราะว่าซัปโปโรเจอกับโทยามะครับทีมที่อยู่ในโซนเดียวกันนะครับและซัปโปโรเองก็ต้องการชัยชนะเป็นอย่างมากนะครับเกมนี้ไดกิอิวามาสะจัดผู้เล่นในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับผู้รักษาประตูทาเคโนริซูเกโนะนะครับแนวรับก็มีทาคาโอะเลอิซุมิทาคามิเนะแล้วก็นากามูระส่วนตรงกลางครับจัดเต็มครับคอนโดนิชิโนะอาโอกิสุภโชคสารชาตินะครับ แล้วก็กองหน้าใช้ทานากะกับซานเชสลงสนามในเกมนี้ครับยอมรับเลยครับว่าเกมในครึ่งแรกเป็นเกมช่วงเวลาสิบนาทีแรกที่ผมมีความสุขนะเพราะว่าดูซัปโปโรเนี่ยเล่นมีทรงนะครับคือเล่นมีทรงในที่นี้ก็คือครองบอลได้ดีกว่านะครับแล้วก็สามารถต่อบอลเคาะบอลโจมตีใส่คู่ต่อสู้นะครับอย่างโทยามะได้แบบต่อเนื่องคิดในใจแล้วรู้สึกว่าเออเกมนี้ลงตัวนะจัดผู้เล่นแบบเต็มระบบเลยสำหรับไดกิอิวามาสะแต่จุดหนึ่งที่ต้องพูดถึงเลยก็คือความเฉียบขาดของซัปโปโร คือไม่รู้นะครับโดนกระชากไปไหนหมดครับเรื่องของจังหวะ สุดท้ายนะครับเพราะว่าโอ้โห โอกาสเยอะมากนะครับแม้กระทั่งสุภโชคสารชาติที่เล่นเป็นกองกลางยังได้ยิงไกลนะครับไปติดเซฟของผู้รักษาประตูโอกาสในช่วงครึ่งแรกเยอะนะครับแล้วก็มีโอกาสจะส่องคู่ต่อสู้อย่างโทยามะหลายรอบโทยามะก็ดูจะไม่มีอะไรนะยอมรับเลยว่า ซัปโปโรดูดีกว่านะครับแต่ว่าพอมีโอกาสแล้วจบไม่ได้ทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวคอนโดบ้างนะครับเดี๋ยว กองหน้านะครับแนวรุกคนอื่นๆบ้างนะครับมีโอกาสแล้วเจาะไม่เข้ากลายเป็นว่าเซอร์ไพรส์เลยครับช่วงท้ายครึ่งแรกครับคุณผู้ชมโทยามะออกนำเฉยนะครับจากทางอูซูอินะครับที่ยิงเข้าประตูไปนาทีสี่สิบสี่ผมนี่ช็อกเลยครับเพราะว่าโอ้โหเกมเหนือกว่าทุกอย่างเพราะว่ามาดูสถิติในช่วงครึ่งแรกเนี่ย ซัปโปโรเจ้าถิ่นดีกว่าหมดนะครับโอกาสยิงสิบครั้งนะครับเข้ากรอบหกครั้งนะครับ ขณะที่ผู้มาเยือนอย่างโทยามะเนี่ยโอกาสยิงแปดครั้งเข้ากรอบสองครั้งได้หนึ่งประตูอ่ะคิดดูดินะครับคุณผู้ชมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับการครองบอลนะครับซัปโปโรก็เหนือกว่า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ทางฝั่งของโทยามะ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจังหวะการจ่ายบอลก็เหนือกว่าคือดูดีกว่าทุกอย่างนะครับแต่โดนออกนำแบบเหลือจะเชื่อโอ้โหผมงงเลยแบบอะไรครึ่งแรกคือมันเป็นเกมที่แบบเออเราก็ดูมีความสุขเลยนะสุภโชคก็ได้ลงเป็นตัวจริงแท็กติกก็ดูโอเคแล้วก็ทุกอย่างดูลงตัวแต่สุดท้ายครึ่งแรกไม่ได้เป็นอย่างฝันครับเจอคู่ต่อสู้ออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์แบบเซอร์ไพรส์มากๆเลยทีเดียวครับครึ่งหลังกลับมาครับก็ต้องบอกว่าสัญญาณจากครึ่งแรกมันดูดีนะครับแล้วก็ผมชมนะในกี่เกมนี้นะครับดีก็ดีนะครับก็คือการตัดสินใจของเขายังคงรักษาผู้เล่นในชุดแรกเอาไว้เพราะว่าเกมมันไม่ได้เสียหายอะไรเสียประตูแรกแต่ว่าทรงดีกว่าทุกอย่างชัดเจนนะครับการเก็บสุภโชคสารชาติแล้วก็คนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น อาโอกิไว้ในสนามอ่ะผมว่าเป็นอะไรที่ น่าสนใจนะครับแล้วก็การขยับผู้เล่นหลายคนถือว่ามีผลโดยเฉพาะในส่วนของบากาโยโก้นะครับครึ่งหลังซัปโปโรดีกว่านะครับบุกเข้าใส่หวังจะต้องการยิงประตูตีเสมอให้ได้ครับแล้วก็เรียกได้ว่าสุภโชคสารชาติมีบทบาทเยอะมากๆนะทั้งในการเคลื่อนที่ของเจ้าตัวคือเกมนี้ สุภโชคชัดเจนมากว่าโอ้โห เข้ามาช่วยเกมรุกได้เยอะให้เพื่อนขยับเพื่อนจะจ่ายไม่จ่ายไม่รู้แต่ว่าสุภโชคขยับแล้วมันมีผลกับเกมพอสมควรโดยเฉพาะประตูตีเสมออันนี้สุภโชคสารชาติมีเครดิตแม้ว่าจะไม่ได้แอสซิสต์นะครับแต่การยืนตำแหน่งของเจ้าตัวนะครับการดึงผู้เล่นของทางฝั่งของโทยาม่ามีผลมากๆครับบอลที่จะไปถึงสุภโชคอยู่แล้วแต่ว่าแนวรับของโทยามะสกัดไปเข้าทางบาโกโยโก้นี่แหละนะครับกลายเป็นประตูสำคัญเลยที่ทำให้ซัปโปโรกลับเข้าสู่เกมนะครับในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายนะครับเสียดายอย่างเดียวบอลไม่ถึงสุภโชคคือถ้าถึงเนี่ยเช็คก็อาจจะ create ในการจ่ายหรือยิงเองได้นะครับแต่ว่าพอเขาสกัดไปเข้าทางบาโกโยโก้แล้วบาโกโยโก้ยิงโคตรดีนะครับเป็นประตูตีเสมอเช็คเองก็ดีใจแบบเฮลั่นๆยอมรับยอมรับว่าเกมนี้นะครับตัวของอิโอซะตัดสินใจได้ดีนะครับเพราะว่ายังไงมีสุภโชคในสนามอะยังไงซัปโปโรก็อันตรายนะครับแล้วดูจากสภาพร่างกายเนี่ยสุภโชคก็ฟิตแบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็คือตามข่าวของทีมชาติที่เรียกเจ้าตัวกลับมาติดทีมชาติเลยนะครับซึ่งหลังจากนั้นซัปโปโรบุกเยินเลยครับเรียกได้ว่าหวังจะยิงประตูแซงให้ได้ครับและสุดท้ายครับประตูชัยก็เกิดขึ้นจนได้ครับในช่วงทดเวลาแข่งขันนาทีบาปครับจังหวะฟรีคิกของเรียวตะอาโอกิครับนี่คือสิ่งที่ผมบอกอย่างชัดเจนนะครับว่าการที่ตัวของไดกิอิโอสะไม่ดื้อมันดีอย่างนี้นี่เองนะครับทำให้ทีมซัปโปโรครับที่โดนออกนำก่อนแซงชนะได้ชนิดเหลือจะเชื่อของจริงครับคุณผู้ชมครับ โดยคอมเมนต์ในเกมนี้นะครับแฟนๆของซัปโปโรแล้วก็แฟนๆของญี่ปุ่นเองครับประทับใจนะแม้ว่าทางฝั่งของซัปโปโรเองเนี่ยจะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำโดนยิงออกนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์แต่ว่าซัปโปโรนะครับเกมนี้เล่นแล้วมีความรู้สึกมีความสุขอะคือไม่ได้เล่นไปแบบวันๆอะเล่นแล้วแบบมีทรงมีจังหวะให้ได้แบบลุ้นให้ได้แบบสู้นะแล้วก็เรียกได้ว่าเออการกลับมาของสุภโชคครั้งนี้ผมพูดได้เลยนะว่าเออกลับมาได้ดีนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าไดกิถือว่าใช้ได้นะครับเกมนี้ดีก็ชมนะไม่ใช่แบบว่าอ่าแบบจะวิพากษ์วิจารณ์อย่างเดียวนะครับเพราะว่าไดกิให้เวลากับสุภโชคในสนามเยอะมากแล้วสุภโชคเองก็พยายามที่จะทำผลงานให้ได้ออกมาอย่างดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับก็ต้องยอมรับเกมในบ้านของซัปโปโรเนี่ยยังไงก็ต้องเอาให้ได้นะครับทุกแต้มไม่ว่าจะเป็นกี่แต้มก็ตามแต่ควรจะสามแต้มเนาะเพราะว่าเจอกับทีมในโซนเดียวกันแบบนี้ก็มีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงครับดูกันยาวๆเพราะว่าผมก็มองว่าซัปโปโรเองเนี่ยนะครับต้องการโอกาสนะครับในการที่จะค่อยๆปรับจูนให้เข้ากันคือเรื่องของความสดความอะไรมีอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องของความลุ่มลึกในการเข้าทำที่มีโอกาสเยอะก็ต้องเป็นสกอร์ให้ได้นะครับแล้วก็เรื่องของเกมรับก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงกันเยอะพอสมควรแต่โดยรวมก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับผมเชื่อว่าซัปโปโรเองนะครับดูกันยาวๆนะครับถ้าทรงนี้นะไปได้ดีนะครับด้วยรากฐานค่อยๆเพราะว่าความเป็นทีมจาก เจ วัน เดิมด้วยนะครับคือไม่ต้องเปลี่ยนเยอะไม่ต้องปรับเยอะหรอกนะครับค่อยๆเซตไปแล้วก็ดูแล้วมีความสุขอะนะครับดูแล้วไม่เครียดก่อนหน้านี้เนี่ยโหดูซัปโปโรแต่ละเกมโคตรจะเครียดนะครับรูปเกมการขึ้นบอลอะไรต่างๆเซนส์ในเกมที่จะเจอคู่ต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นทีมระดับหัวตารางกลางตารางท้ายตารางเครียดทุกนัดจริงๆนะครับแต่เกมนี้กลับมาดูดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับใครดูเกมนัดนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับแล้วถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ